นี่น้่้งวสองซ้ำคุณแตนจะแตกคุณแตกจะแตกคุณแจะแตกออเดีเห็นหวยเจนไหเห็นหยเจนไหมนี่วะเจอละกเจอละหวยเจนกูเจอละหวเจนโดนทุนจะแตกขนาดไอพี่ผมโดนตตงไม่จะแตกไปไมจะแตกไปโอ้ยเ้ยคุดูใครแตกไอ้สัสแตกไอ้เหี้ยกูได้ดูไปเลยแตกคไหมพี่ เราวิสาบันมังกรไนสุนัขสไปด์วันต่อแขตแต่อติดยิงได้เก็บปืนนี่ไม่เก็บปืนอ่ะแล้วปิดได้ปืนปิกได้ปืนไล่ฟอไล่ฟอไล่คอถุมิดมิจะตายจะตายเ็วน้อยมากมึต้องดันเลยดันเลยพี่ยามันดียร์เอาไ้ปเอาไ้ไเอาดตไยเอาละยาละพี เอาไปเลยอาไปเลยเจ็บเจเจบอาไปเลยเจ็ไออามอยู่ไหนอ่ะไอเจมมองไม่เห็นนะเฮ้ยา้าบอกกันด้าไปดีกว่าเฮ้ยไม่รออะไรเเยพี่ปินเฮ้ยอย่าพ่งปินเอสามสองออยาอย่าพิ่งกูเปิดละกูเปิดละไอเลยไปเลย้าเลยเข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 านแล้วกหนึ่งแตกหนึ่แตกหนึ่งที่ปรตูดิ กูลงละไอเจีบยิงฟรีดิยิงฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่เอาตั้งเขาตั้งเอาบอลบอลลงอไอฟอสจะแตกเขาเลยไฟอสจะแตกถูกไม่เลยไอฟอสอ่ะแตกแตกโอ้ยเยอะไปโคตรล้านแตกจากโคตรจะสวยหมดยังหมดยังเอาเลยแม่งแม่งจนแม่งนะแต่เปลี่ยเอาแม่งเยอะก็ตน้อยอีที่มันก็เป็นนอกอ่ะพี่ที่อยู่ฝั่งคนเดียวพี่จะแตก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 ไไดด้้่มรับรับอยู่

แตกโอ้โดนทุกอย่งเลยจอกอน้ำเ้ยเี่ยวเดี่ยวพวกต้มไปมางานหมออตีหน้าเลยเฮ้ยพิมนล้วไ้พิมเล้วบักแสงเกิดมาผมไม่เคยยุ่งเลยพวกไอเดี่ยวเนี่ยมาแล้วในไทยมึมานี่แห่ควาาสว่างเสียงลี่ก้คูบนจอ เฮ้ยเฮ้ยคาโซนวันดอกดีทั้งยิ้